ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมDRAGON XD 177 วันนี้ผมจะมารีวิวของสองอย่าง อย่างแรกก็จะเป็นเนี่ย สกุชชี่ เป็นสกุชชี่ เนี่ย สกุชชี่หน้าหลัง สกุชชี่ squid อันนี้ นี่ ฮัลโหล เอ๊ะ เอาอันนี้ โอเค นี่นะ